เทพ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ใน
อยู่ไหน
Trove
อ๋อเทพไป
ไอ้เจมมาไอ้เจมมาโอ้ย
เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
เทพโชคดี
เราอยู่ใน Trove ฮะอันนี้เป็น U5 ซึ่งมอนโหดมากครับ ถ้าโดนตบทีสองทีนี่ถือว่าถึงกับตายเลยทีเดียวนะ
นี่เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุม
เจม ก่อน
คือเขาเรียกมาดูดก็มาดูดอะเอางี้ดีกว่าง่ายๆ
เอาใครลงอีกคนนึงอะ
ไอ้นั่นมันไปนานแล้ว
นะ
ไปเดินนี่เอาไอ้ไก่นี่มาไอ้เรื่องอยู่ไหนอะ
ยิงไม่เข้าเนี่ยมอนหาเนี่ย ไหนคนใส่ของโหดไหนไหน
เนี่ยโซโล่อยู่ไม่เห็นแล้วน่ะ
โอ้โหฮะ คือเราเข้ามาทำไมฮะ
นี่เจมนี่โซโล่เฉยเลย ตรงนี้แน่เกินจริงแล้วบอส
โอ้
ยิงบอสเหรอศาสตร์
กูเพิ่งชุบมึงมานะจะตายแล้วเหรอ
ไหนอีเหี้ย EP ได้1,600เช็ดเข้แล้วของแกดีป่ะ
บวกอะ
ไหนของอะ
บวกประมาณ10ขั้นต่ำอะ
ของอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง
ตรงกลางอะ
อ๋อสีส้ม ถุย อุ้ยต้นไฟจะตาย
เรื่องมันบวกอะไรของอ่ะ
ไปไหนวับไหนเข้าวับไหน
เข้าสีส้ม
แล้วก็ตามไปเจมมาเจมกูวิ่งครับ
พี่เจมส์นี่ใครวะ
ไอ้เจมอ่ะ
อะ
ใครไม่รู้
เจมเองฮะสวัสดีเราเจมเอง
ดูครับ
คือมอนดานตีดอกละพันอะ
แต่ที่เป็นตีมอนแบบเหมือนกับอยู่U3อ่ะตีใจเลย
คือได้ EXP 666จากโบดี้ได้40ได้10อะไรอย่างงี้
อยากจะเอานักดาบมาดูดเหลือเกินแต่ก็เกรงใจแม่งเหี้ย
เกรงใจตัวเอง เกรงใจตัวเองเถอะ
U5 บอกว่านี่คือ U5 คือมันเป็นถึงมันนี่
เกรงใจทีแม่งเหลือเกิน
ที่นี่คือจุดโหดสุดของเกมนี้แล้วใช่ไหม
เออ แล้วก็ลงชาโดว์คีย์
มันบอกว่ามันเลือด1,200เอ้ยมันเลือด12,000 regen เลือด2,000
โอ้โห
พาโจมตี2,200
ใคร
เหี้ย
ตอนตี2,200เลยนะเว้ยโคตรเยอะเลยนะเว้ย
2,200ไง กูตี1,000เดียว
2,200
กูโจมตี1,400
กูตี1,000เดียว
ของกู2,400วะ
1,000เดียวแล้วเลือด3,000ตอนนี้รีเจนเหลือ100กว่าเอง
คือโจมตี1,400เลือด8,100
นี่รีเจนเหลือ700แล้วก็เลือด4เอ้ยตัวอะไรมาเอาลูกน้องตัวเองลืมไป
รีเจนกู1,400นะเว้ย
regen กู1,700เลย
รีไม่ทันอ่ะ
กูไม่ทัน
คือบอกเลยรีไม่ทัน
อ้าวได้ของแล้ว
ขอโทษมาครับร้อยเทม100
โอ้มันเป็นของกากๆวะ
ไอ้เหี้ยเจมอ่ะมึงต้องดูเลยบ้านยังกาก
ของกากคือของส้มอ่ะกากเว้ยแต่ว่ามันบวกเยอะไง พอตอนเอาไปย่อยอ่ะตอนเอาไปเข้าเตาอ่ะ มันจะ
ไม่เยอะ
ได้ไอ้นั่นเยอะกว่าดอกไม้อ่ะได้ฟักอะไรนั่นอ่ะเยอะกว่า
เอานั้นดันพังแล้วเนี่ยมันเข้าไปทำไมกันนะ
อันนี้กูนึกว่าให้เจาะรูชิบหายให้มายืนด้วยกันครบ3คน
ครับ
เอานี่กูไม่ทันเหรอนั่นอ่ะ
ใช่
ไม่ทันบอกว่ามันเล่นสายวิ่งกันต้องวิ่งให้ทันเทพ ตัดแล้วนะ
บอกเลยว่าU5เนี่ยวิ่งไม่ทันถือว่าอด
มันหมดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงเคยมาดูU5อย่างเทพ
ไม่เคยมา
เขาวิ่งกันประมาณ 10-20 คนอ่ะ
วิ่งช้าถือว่า อด
ช้าคืออดอ่ะ
ไม่ไปก่อนก็ไม่ได้ไปก่อนสู้ไม่ได้
ไปก่อนได้ไปก่อนไม่ยืนหวดเลย
ไปก่อนยืนรอ
ไปก่อนเราตีไม่ได้
ไอ้พวก ที่นำอ่ะ
เราไปก่อนเราก็ตีไม่ได้อยู่ดี
ใช่เราไปก่อนเราก็ยืนรอมัน ยังใจเย็น
ไอ้พวกไปก่อนบางครั้งแม่ง ยืนหวดเลยโชว์ความโหดเป็นศพ
ตกใจ
ไงล่ะตาย
นี่มันไอ้ไก่นี่โอ้โหปีนเสา
อีนี่ก็แรงเหลือเกินโอ้โหไหลเป็นน้ำเลย
เอาเว้ยให้มันแกข้างบนเว้ย
โอ้โหโดนต่อยผมนี่ถึงกับเกือบตาย
เจอป๊อปอายกินผักขมเข้าไป
โอ้ผมนี่ถึงจะตายเลยกดไม่ทัน
ลิงเฮ้ยนั่นอะไรอะเสาครับนั่นพื้นนี่คืออะไรอะหลุมศพ
นี่คือศพเลย
อ๋อทุกคนลุมชุบให้กำลังใจ
เจอป๊อปอายกินผักขมต่อยเข้าไปรู้เรื่อง
ควงหมัดมาอย่างดี
ทุกคนให้กำลังใจนานจังวะ
ต่อย ถึงกับบิน
ของส้มเต็มเลย
เฮ้ยเจมไปนู่นแล้วเว้ยตัน3 ดาวแล้วเว้ย
ไอ้เจมไอ้เด็กเหี้ยใจเย็นดิสัตว์ นี่กูดูดเขาไง
หมากูวิ่ง 90กันทุกคนนะไม่เทพ
บ้านใครอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ย
อ้อย
หมากูวิ่ง90กันทุกคนนะไหม
เฮ้ยมันบ้านเชลด้า
บ้านเขานิ่งยังวะข้างหลังเหมือนเดิมข้างหน้าอย่างเดียว
บ้านไอเจ บ้านไอเจมันดูกากกว่านี้อีกเว้ยกูบอกไว้เลย
มีหลุมไปข้างล่างด้วย ไหนให้กูสร้างบ้านบ้านอ่ะเอ้ยเหมือนบ้านโดนพังอยู่
ไอ้เต้ไปสร้างบ้านใกล้ๆบ้านโยดิโยอยากได้น้ำรดน้ำต้นไม้หน่อย
มึงทำหลุมให้มันใกล้ๆดิ เอาแต่นี้พังแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยเร็วจังวะเอ้ยไปไหนกันแล้วเนี่ย
ยังไม่ไป
เจมไปทางขวาเจมขวาแล้วดัน3 ดาวแล้วเจมเข้า3 ดาวแล้วโอ้ไปแล้ว
อ๋อไอ้ดันนั่นทำละ
มันไม่ตีบอสดาวเดียวกันนะเว้ย
เจมบอกไอ้เหี้ยเจมนี่คือเจอบอสเจอห้องดันดาวหนึ่งปุ๊บปาระเบิดใส่ห้องดันเลยเจอบอสเลย
เฮ้ยสัตว์จะไปแดกข้าวอ่ะกูกด follow ได้ปะ
<laughs> กูก็อยากเหมือนกันไอ้ไก่เอ้ย
สวัสดีเราเจมเอง
นี่ดันสามดาววะเนี่ยทำไมมันเท่ยังวะ กูว่าดันนี้ค่อยไปแล้วกันไอ้สัตว์
เจ๊มันเข้าข้างหน้าทางนี้
ไม่รู้กูหลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูระเบิดเข้าไปไม่ไร
เดี๋ยวทางขวาเรื่อย
ฮะทางนี้ปะวะใช่ทางนี้ปะวะ
เฮ้ยมึงก็มั่วไอ้สัตว์ เปิดหาแปะมึงเหรอ
เปิดทางไงเปิดช่องทางใหม่ๆ
ระวังตายนะมึง
ไอ้เหี้ยไหนรูเข้าไว้ใกล้หาพี่
เจมครับเจมสนใจมอนข้างหลังไหมฮะเจมโอ้โห
สวัสดีเราเจมเองไอ้ไก่ทางเข้าอยู่ไหน เปิดทางเข้าเองแม่งเลยเดี๋ยวก่อน ระเบิดหมดอีกเอา คาบระเบิดก่อน โอ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเจมเป็นศพไปเรียบร้อยแล้ว
สวัสดี เราเจมเอง
เจ๊เป็นสองเรียบร้อยแล้ว
เจมเป็นศพเหรอ
โอ้ยวิ่งกันเลย
ช่วยเจมดิ
เฮ้ยมึงไม่รักเจมเลย เดี๋ยวกูมาช่วยเจม
เจ๊
เดี๋ยวกูกลับมาช่วย
เอ้ยกูเปิดช่องทางใหม่ให้เว้ยไก่เว้ยไปเว้ยทางนี้เว้ย ทางนี้เว้ยถูกต้องเว้ยเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นเว้ย
เจมกูกลับมาช่วยมึงแล้ว
เฮ้ยเข้ามาในดันได้แล้ว
หายไปแล้วอ่ะ
เอ้ยโยกูเปิดทางให้แล้วเว้ย
คน เกิดว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยบอสอยู่ข้างล่างเหรอโอ้ยโอ้ย ไหนเพื่อนเจมอยู่ไหนวะ
เจมมันกลับไปเกิดไกลแล้วอ่ะ
เพื่อนเจมอยู่ไหน กด E เลยเหรอเพื่อนเจมกด E เหรอ
เจมซ่าเจมซ่าตายแล้วครับโอ้ยอย่าปั่นอย่าปั่นขอร้องอย่าปั่น
ลากเยอะจัด
ไอ้เหี้ยจัดด้อง
ตอนนะพี่วอสนะเอาดิเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนเจม
เอาแล้วไงวะสู้น่ะ ใจหัดดิ้นเลย
ไก่ลงมาช่วยยิงเลยเว้ย
ไอ้เวสเนส เนสแปลว่าอะไรวะ
ฮะ
เนส REST แปลว่าอะไร
เดทแปลว่าตายไงครับ
เด็กก็ตายฮะชัดๆเลยฮะ
หรอ
เออ
ไอ้สัตว์มันลากบอลห้าหกต่อเมื่อกี้
REST อะนะ
อะไรนะ
มันบอกว่ามันจะพักไม่ใช่เหรอ
อ๋อเลสป่ะ
เดฟแปลว่านอน
เออ REST อ่ะ
เลสพัก
อ๋อ
พื้น
มันพักแล้วดิมันไปแล้วนี่
พื้น
เออน่าจะพัก
มันตายไอ้เหี้ยทำไงได้วะ แล้วดันเนี้ยโอ้แทงใช่ไหม ใจเย็นๆนะขอไปเรื่อยๆนะโยแทงไม่ไหวนะ
เอ้ยทางเอ้ยตีกล่องมันดิกล่องอันนี้
ขวาขวา เทพอย่าปามั่วเทพ
ไม่ใช่เปิดทางไงเปิดทางใหม่เราจะทำทางใหม่ๆ
อย่าเดี๋ยวลาวามันไหลเพิ่มไม่
โอ้โหมันยืนเต็มเลยล้อ
อ้าวอุ้ยเกือบตายเย็ดเค อ้าว
เฮ้ยมันมีตัวลากบอลไปแล้ว
แม่
กลับไรเหี้ยกลับไรสัตว์
ตีตัวตีก่อนตีตัวยิงไกลก่อนอ่ะก็ดีนะ
ไอ้มันไล่กูนี่ว่ะ
หรือก็
เอาเลยกูอ่ะตีเราวิ่งก่อน
เย็ดโคตรยาหมดตาย
วิ่งแล้ว
วิ่งก่อนวิ่ง
เป็นศพแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ย
โอ้มีน้ำใจโอ้โหคนน้ำใจประเสริฐคนนี้
ขอโทษ
กูลากให้กูให้ เอาไม่ชุบไปเท่ละ
โด
โอ้ยไม่ได้
น เอ้ย
นี่อะไรมันตามยิงตูดกูเนี่ยสัตว์
กลับมาแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ไงเนาะ
ยาหมดเลยเหี้ย
เฮ้ยอัพเฉย
โอ้
ผม ได้มังกรยักษ์มาซุป
ไอ้เหี้ยบอลตีอีกแล้ว
ไปโยล่าไว้นะที่มึง
ทำไม
ชุบเดินชุบเดินเดินชุบเดินชุบแล้ว
โอ้โหยาหมดอยู่ดีไอสัตว์ขึ้น
เจมจีกูไปแล้วนะไอ้เป็ด
โอ้เหลือบอลสองตัว
ทำไมชื่อมันดูบ้านนอกบ้านนอกวะ ไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงนี้ได้ไหมไอสัตว์ไม่มียา
มันใส่ดาบบวกอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่6 ดาวอ่ะ
หกดาบลูกชิ้นปะล่ะ
ไม่ทุกอ่ะอันนี้ 6 ดาวอันเดียวดาบอ่ะ
มึงหา เราส่องของเขาได้ด้วยเหรอวะ
มามันบอกกูอันอื่นมันบอกว่า2 ถึง 4 ดาว
โอ้คุณเหยียบลาวาก็จะตายเนี่ย
แล้วไอ
เดี๋ยวให้วิ่งนำก่อนขอเรื่องแป๊บนึง
HE นี่มันมาดูดเหมือนกันใช่ไหมที่ไม่มียาไอสัตว์โอ้
ไอ้นี่ไม่ทำเหี้ยอะไรนะวิ่งไปวิ่ง
เออไอ HE เนี่ย
ไอ้นั่นโดนตีทีเดียวตาย
โอ้โห
จะให้มันทำอะไรไหม
โอ้โหนี่ดูดของแท้เลยสัตว์
ยิงมันตึ้งลูกเลย
กาก็กูอีกเย็ดเค
อย่างน้อยมันก็ชุบเป็นด้วยน่าตกใจมัน
อ๋อเออเอาไว้ชุบเอาไว้ชุบ แต่ Magic Flare กูตอนนี้
ช่วยตีตัวที่มันยิงไกลก่อนได้ครับ เพราะมันแรงที่สุดแล้วครับ
อย่าเพิ่งเปิดนะใจเย็นๆนะ
ไอ้เหี้ยหาที่แอบก่อนแป๊บ
วันทูที
อย่าเพิ่งเพื่อนอย่าหลีไม่เต็มเลยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ หาที่แอบอยู่ไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูทำที่แอบอยู่ มึงเห็นข้างบนไหมมึงเห็นข้างบนไหม
โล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 
เห็นที่แอบกูข้างบนนั้นไหม
เปอร์ที
ได้ที่แอบแล้วได้ที่แอบแล้ว
โอ้โหตัวหมุนล้มล้ม
อิทูเปอร์
ได้ที่เกียร์แล้ว
ไอ้เนี่ยมึงมีระเบิดกี่อันวะเนี่ยที่ระเบิดเลยครับแบบ
เป็นมือเปิด
มึงมีเป็นร้อยที่ปล่อย
โยนอีกระเบิดอ่ะไอตัวยิงเอาตัวยิงก่อนได้ไหม
เฮ้ยมาแอบบนนี้ดิเฮ้ย
ช่วยกูตีหน่อยได้ไหมแทบ
นี่ไงกูหย่อนกระสุนลงมา
อย่าปันขอร้องว่าอย่าปัน
ตัวมันวะ
ก็เลยกันว่าแค่มอนอ่อน
งอได้300 XP เฮียดาวเดียวมาตรงนี้มันพื้นเป็นรูเงี้ย
ๆมันโยน
นี่ไงสามดาวเข้าไปดิกูยังไม่เข้าขอเรื่อยๆก่อน
กูไม่มียา
เดี๋ยวดิพร้อมแล้วเนี่ยเลือดกูมีเลือด1 ขวดเนี่ยกูพร้อมแล้ว
กูมีอยู่4 ขวดแต่เลือดยังไม่เต็ม
เดี๋ยวไก่พร้อม
มายืนรีเลือดเรื่องนี้ ใจก็เข้าไปก่อนเลย
เฮ้ยเฮียวาร์ปมันวาร์ป
ไก่ วะ
ปั๊บ
ตัวนี่วะ
ไอ้เดี๋ยวกูล่อไปเองกูล่อมันออกไปเอง
เอามันออกมาทำไมไอ้เหี้ยตียาก
ไม่รู้ว่ามันตามกูเองอะ
ห้องนี้ห้องกว้างๆนี้ได้ไหม
โอ้ยแม่ย้อยตีลำบาก
มาตรงนี้ได้ไหมห้องที่ตี1 ดาวอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหผมไม่เจ็บเลยโอ้โหไม่มียาโอ้โหโอ้ตาย
ผมขอรีเลือดแป๊บ เอ้ยไก่ยิงแรงว่ะ
มันของดาวใหม่เฮีย
ตาย
ได้อยู่
เอ้ยกูก็ดำ
เหี้ยกระโปงกระโปงตาย
เฮ้ย
กระโทก
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะกากโปกอะไรเงี้ย
นี่ ดูฮีฮีดิยืนอย่างไกล
มึงจริงๆที่แอบกูก็มีนะเออเดี๋ยวกูมาบู๊ไงแล้วของอยู่ไหน
ถามก่อนเลยของอยู่ไหน
โอ้ย
กากโทกกากโปกอะไรเงี้ย
เฮ้ยมึงตีตัวที่ตรงนี้กัน
มึงก็ตีดิ
เฮ้ยมันตีกูเหี้ยเนี่ย ไปเงี้ย ไหนของกูวะ
อยู่ใต้ตรงพื้นสีแดง
พื้นอยู่พื้นเลย
ไปแล้วไม่อยู่
ของไม่มี
ออกแล้วโอ้โห
เย็ดแม่ตีตั้งนานของ
สีส้มโอ้ยเหี้ยลาวาไอ้สัตว์ ทะลึ่ง
นะ
หาบ้านก่อนหาบ้านก่อน
กูอยู่ห้าก็ไหวอย่างเงี้ยนะ
ไหวถ้ามึงยิงอะไหว
เฮ้ยหาบ้านก่อนเดี๋ยวกูไปแดกข้าวก่อนเดี๋ยวมา
เนี่ยให้จักรมาอีกคนนึงจักรน่าจะยิงแรง
จากยิ่งแรง
จับยิงแรงแต่สึกกระเด็นไง
<laughs> น็อกแบ็กน็อกแบ็ก
บ้านใครวะเนี่ยเฮีย
บางใครรูปคลาสสิก
บ้านเชลด้า
ตัวเฮียอะไรทุเรศชิบหายเลย
บ้านนั่นแหละฮีฮีอะไรนะดูสร้างU2กับU5ด้วยดูดอย่างเดียว
จังไรสัสๆบ่งบอกเลย
ไม่มียูอื่นเลย
ชัดเจนมากไอ้เฮีย
เฮ้ยทำไมน้ำมันเป็นสีนี้วะ เฮ้ยทำไมน้ำมันเขียวๆวะ
เฮ้ยกู ต้องทำอันนั่นก่อนกูได้น้ำสีนั่นแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนสีน้ำไม่ได้เหรอ
พัดได้เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นนีออนกูทำได้แล้วแต่หาบ้านก่อน
เนี่ยน้ำเขียวทำไงไก่น่ะกูจะทำบ้านกูนะสีเขียว
เดินพัดได้นะ พัดมาให้
มึงทำไม่ได้หรอกมึงอ่อนนะเทพ
เฮ้ย
ทำไงวะ อ๋อ
บ้านอยู่ไหนวะบ้านอ่ะบ้าน
อุ้ยเครียดแรงชิบหาย
ไม่มีบ้านเลยเหรอ
อู้ระเบิดแรงว่ะ
ใช่ใช่ตัวยิงแรงมากบอกเลย
กูแอบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะอย่ามาตีกูนะ เดี๋ยวมาเว้ย
นี่
เฮ้ยนั่นของนั่นของเฮ้ยแร่ขุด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 แร่
อึ๊บอึ๊บ
เครียดมันลาวามันดูน่าเล่นอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยเทพบอกเลยกูอ่ะวิ่งไวอยู่ในลาวาเว้ย
เฮ้ยอ้าว
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยนี่มาเฮ้ย
นี่ไงวิ่งไวเหรอมึงวิ่งไวใช่ไหมไอ้เหี้ย
ไหนสู้สู้
เนี่ยเทพตัวนี้ดอกของดี
ดีเหี้ยมันดรอปวาร์ปซีดกับไอ้นั่นเฉย
นั่นแหละดี
มันดอกมากกว่านั้นอีกนะเว้ย มันดอกหัว
กับไอ้ตีบวก
ไอ้หัวที่เอาไว้ตีหัวที่เอาไว้ประจานกับ ก็ไอ้พวก อะไรวะ
ของจำเป็นอ่ะ
ไหนอะ
ไอ้พวกไอ้เนี่ย
ไหนอะเหี้ยเห็นมีอะไรเลยเฮ้ยพีทไอ้นั่นอะสัตว์เลี้ยงครับตรงไหนวะพามาดูหน่อยดิ
ตายตัวแล้วป่ะ
สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงไม่รู้เหมือนกันขาบเหรอ
ก็ที่มึงใช้อ่ะมึงครับจากตรงไหน
สัตว์เลี้ยงเวล10ไอ้พีต้องแรง10เทพ
แรง 10
นะกูต้องแรง10ก่อน
แล้วมึงไม่มีเหรอมีไหมอ่ะ ก็ตัวเดียวกันน่ะ
แรง6อยู่เลยอ่ะไอ้นี่ดิสัตว์ขี่ดิหมาไฟอ่ะ
อ๋อมาไฟ กดเมาส์ดูอ่ะอ้าวนี่บ้านใครเนี่ยอ๋อไม่ใช่
กดดูที่ไหนอ่ะ
ดูในบ้านโต๊ะครับ
ไหนพาไปดูหน่อย
Crafting Beach
อันไหนอันไหน
ใช่ปะชื่อโต๊ะอันนี้ป่ะ
ครับบีดเหรอ
เออ Crafting Beach แล้วกดเมาส์อันล่างอ่ะ
นี่มันลิงครับไม่ใช่เหรอ
Crafting Beach
ลิงครับดิ้งบีด
Crafting Beach
ลิงครับติ้งบีดอ๋อครับติ้งบีดอันนี้อ่ะเจอละ
นี่อ๋อ
อยู่ในหมอม้ามอเตอร์
เมาส์
สัตว์ขี่
เออ แล้วก็ดูเอาจะเลือกตัวไหนก็เลือกไป
ไหนตัวไหนยากสุดบอกกูมา
ตัวยากสุดอ๋อตัวหุ่นยนต์สีทอง
ไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้นี่มาจากไหนวะสติมซีดอะ
สตีฟซีปลูก
ถูกดิ
อ๋อนี่เหรอที่บอกปลูกกันอะ
ขายสเต็มเฟสแลกกระดูกครับ
ปฏิมซีทำไมทำมาหาง่ายสุด คือ Steam Seed อะทำไมทำมามันหาง่ายสุดเลย คืออันอื่นมันต้องไปตีไง Steam Seed ปลูกรอ4 ชั่วโมงได้จบ
แล้วทุกตัวนี้กระโดดแล้วมีเอฟเฟกต์หมดใช่ป่ะ
อืม
กูว่าเห็ดน่าจะง่าย
เห็นง่าย
เห็ดไม่มีเอฟเฟกต์นะ
เห็น
อ๋อเหรอ
เออแต่เห็ดอะง่ายสุด
แล้วไอเนี่ยสีทองโอ้โห2,000เลยเหรอยึดเป็ด
สีทอง2,000แล้วต้องทำตัวแรกก่อนด้วยนะครับ
เออเอาตัวแรกมาครับต่อ
ต้อง
ถ้า
ทำ
ให้แนะนำประเทศหากระดูกง่ายสุดละ
เฮ้ยกูอยากมีเอฟเฟกต์กูเอาสีทองนี่แหละเดี๋ยว
กระดูกก็มีกระดูกก็มี
กระดูกมีเอฟเฟกต์สวยด้วยแต่ว่าต้องหาหน้า100 อัน
อ๋อใช่ไอตัวโดดเป็นไฟฟ้าป่ะ
เออ เดี๋ยวมาล้างจาน
ไอแต่แล้วไอ้นั่นน่ะสีทองเป็นไงอะโย
สีทอง ก็เท่อะมีไอพ่นอยู่ด้านหลังอะเวลาขี่อะ
เออเอาสีทองดีกว่าแต่แม่ง2,000นี่เหี้ยไงวะ
หายากมากเลยนะเว้ยเทพ
2,000นี่ไม่ธรรมดา
อะไร2,000สีทองเหรอ
เออ
สีทอง2,000หาง่ายแต่ร่างแรกอะหายาก มันให้หา
นะหาง่ายวะ 2,000นี่หาง่ายเลยฮะ
กบไปไก่กบ
กูระเบิดอัดหน้ามันอยู่เนี่ย เฮ้ยเอาน้ำเอาลาวาไหลมาแป๊บนึงเดี๋ยวกูขุดลาวามา
ไหนละวาล่ะเฮีย
นี่ไงเดี๋ยวกูขุดมาให้ดูมึงดูการขุดน้ำกูเล่นกับน้ำได้ตอนเนี้ยเล่นกับน้ำได้คล่องมาก
แต่ว่าโชว์วิธีการขุดดิ โอ้โหขุดได้เฮียเลยเกิน ไม่รูใหญ่เทพรูมันเล็กไหลไม่ทันใจอ่ะ
เจาะรูกันเฮ้ยกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งไหลทับกู กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ไก่ว่าเพื่อนมาหาไก่
สวัสดีเราอะเอง เฮ้ยตรงไปทางนี้วะตรงไปถูกวะ
ลองไปแล้วลงล่าง
เออ ก็เนี่ยยิงตรงไปเลยช่วยกันเจาะหน่อยเว้ย หารูมันหารูมัน เหี้ยอะไรมาวะเนี่ยอ๋อลูกสัตว์เลี้ยง หนึ่งลูกหนึ่งบุ้มเฮ้ยเหี้ยงูหลงหลง แต่ยังตรงอีกตรงอีกโยเดี๋ยวกูไปส่องทางให้ตรงอีกตรงอีกนี่อะไรวะ
นี่ไงเจอรูแล้วเนี่ยรูนี้เลยเนี่ย เนี่ยเจอรูแล้วเทพ
ไอ้โยนี่อะไรวะอุ้ยเหี้ยระเบิด
รู้แล้วรู้แล้ว
มันไหลไปแล้ว ไหลไปแล้ว ไหลไปแล้วที่ปลอดภัย
ขอดูผลงานหน่อยดิแก
ทำเพิ่มมาเรียกอะไรวะ
รูนี้กินข้าวไวๆอยู่ยี่ อะไรจริงเหรอวะดูดิ
ไหลปะวะดูทะลุมันค่อยๆเข้ามันลงไปแล้วมันค่อยๆลงไปแล้ว
ไหนวะเห็นลงเลยเฮีย
มันต้องเป็นไอเนี้ยอย่างงี้ไม่ได้เว้ยมันต้องขุด
มาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์มาแล้ว ไอ้เนี่ยมาไอ้เหี้ยมึงไปแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้ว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  มันจะแม่ย้อยลงมาแล้วแม่ย้อย ดูข้างบนดูจ้ะ
เอ อไอ้เจ้าดีแก
ย้อยแล้วเหรอ
ย้อย ไอ้ดูผลงานนะตอนนี้ดูผลงาน ไอ้เหี้ย
ลงไปยังวะ
ลงไปแล้วแต่ไม่รู้อยู่ขนาดไหนแล้วอ่ะ
มันหายเป็นศพยังวะ
ไอ้ไก่แม่งบอสแม่งโผล่มาตีกูตายว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปยังวะเดี๋ยวอุดลาวาก่อนอุดลาวาก่อนลงมาดูผลงานกัน อุดลาวาแล้วลงมาดูผลงาน
มันก็หมดดิเหตุ
เออเดี๋ยวนี่ไงหมดไงก็ลงมาดูผลงานไง
เลือดมันเยอะนะเว้ย
นานอยู่นุ้ยมันค้างนานอยู่ ไหนมึงลงมาเช็คดิ
เช็คเลยวะ
เฮ้ยมึงอยากสนใจเหรอ มึงลงไปเช็คดิเป็นไงวะมันร้อนจริงวะ
ร้อนอยู่ร้อนอยู่ร้อนอยู่
อุ้ยยี่กูจะตายแทนไอ้มันไม่โดนมึงเห็นไหมเนี่ย
โอ้หนูครึ่งหลอด
คือมึงลงมาทำอะไรวะ
ไม่มันเป็นเส้นมันกลางหัวเลยป่ะน่ะ
ครึ่งหลอด กลางหลอด
มึงลงมาทำอะไรกันเหรอ
มึงลงมาดิ กะก็เอามันตายแล้วมันตาย ไอ้แม่งตายแล้ว มันเป็นศพแล้วทุบไอ้เดี๋ยวเราอุดรูอุดรูทุบมันทุบมัน
ทำไมอ่ะ
ได้ป่าวะ
ทำให้ไก่ตายเหรอ
เป็นศพแล้วไอ้เหี้ยไอ้เดือดร้อยกูด้วยขึ้นไป
ทำให้ไก่ตายเหรอ พวกมึงถึงกับฆ่าไก่เลยเหรอวะ มันโหดร้ายมัน
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้
ไปแล้วกูชิงแล้วไปอยู่ห้าอื่นแล้วไม่รอแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์เนี่ยกูตายกูตายกูตาย
เออแล้วไงเฮ้ยอันนี้กูเพิ่งรี
ไม่คือไอ้ไก่มัน คือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวบอกว่าคือ
กดตามไป กดจอยอยู่ห้าเพิ่งรี
กดตามเลยพี่
เมื่อกี้เพื่อนผมมันบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูแอบที่ปลอดภัยแป๊บ แล้วกูเลยขุดลาวาไปใส่มันบอก
ก็เลยอยากรู้ว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่า เป็นไงปลอดภัยจริงไหม
เฮ้ยไปชุบมันดีเอ้ยเดี๋ยวจะเก็บหลักฐานกันเก็บหลักฐานกัน
ปล่อยละปล่อยละ
เดี๋ยวกูเก็บหลักฐานกันไอ้เหี้ย ทำไรเอ้ยมึงไปไหนแล้วเนี่ย
เขามาอยู่ห้านใหม่นะ
แบบนึงที่ทำลายหลักฐานก่อนนี่เหี้ย ทำเดี๋ยวเก็บงานก่อนไม่เนียนไม่เนียน
ไก่โดนเพื่อนฆ่า
เก็บงานก่อน
เสียใจด้วยไก่โดนเพื่อนหักหลัง
เก็บงานก่อน
เฮ้ยเจอร้านแล้วเว้ย
แป๊บนึงดิพวกมึงเจอด้านนี้อะไร
เจอร้านอยู่ห้าใหม่แล้วเนี่ยมาแล้ว
แป๊บนึงเก็บงานอยู่เหี้ย
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด นั่นรู้ไหนวะ นี่รู้ไหนของกูเนี่ย
มาหลังมาหลังสูงๆอ่ะ
ไอโยเก็บงานสนิทแล้วเว้ย
กูจะปลอดภัยว่ะตัวจีตรงนี้
มันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเว้ยเดี๋ยวคุกปิดหลุมปิดรูด้วยเอ้ยเดี๋ยวมัน warp ขึ้นมาเองอะ อยู่ห้านใหม่ใช่ไหม อุ้ยเหี้ยแม่งยิง
ที่เห็นขี่อะไรทำไมเป็นเขียววะ
<coughs> นี่แค่จบเราจบ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ต่อ part ต่อไปฮะ